เจมมา โคเรีย ไทยแลนด์ เจมมา หมายถึง อัญมณีล้ำค่า เหนืออัญมณีใด บริษัทเจมมาโคเรียก่อตั้งเดือนกันยายน 2011 โดยคุณอูจงลี เริ่มธุรกิจเครือข่ายเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2013 บริษัทตั้งอยู่ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ด้วยปณิธานในการก่อตั้งธุรกิจที่รักผู้คนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีคติพจน์ในการบริหารธุรกิจคือ ซื่อสัตย์ เชื่อมั่น และความรัก บริษัทเจมมา มีบริษัทในเครือ 4 บริษัทด้วยกันคือ เจมมาโคเรีย เจมมาพาร์คแลนด์ เจมมาจียองแอปเพเรียล และเจมมากรีน บริษัทเจมมาได้รับการจดสิทธิบัตรการขุดหยกดำที่เหมืองหยกดำ แคว้นพูยอ ประเทศเกาหลีใต้ และได้รับใบอนุญาตในการผลิตสินค้าจากหยกดำ บริหารธุรกิจภายใต้บริษัทในเครือ เจมมาพาร์คแลนด์ บริษัทเจมมาได้รับสิทธิบัตรในการผลิตและจำหน่ายไบโอไวทัลกรีนแพนตี้ กางเกงชั้นในชายหยกดำแต่เพียงผู้เดียว รวมถึงทำโรงงานสิ่งทอ เช่น ผ้าเยื่อไผ่ และถุงมือเยื่อไผ่ บริหารธุรกิจภายใต้บริษัทในเครือ เจมมาจียองแอปเพเรียล ผลิตภัณฑ์ของเจมมาอยู่ภายใต้แบรนด์เจมมูฟ ซึ่งบริหารงานโดย เจมมากรีน แนวคิดของผลิตภัณฑ์เจมมูฟ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพแข็งแรง เป็นเทคโนโลยีและได้รับสิทธิบัตร กรรมสิทธิ์หนึ่งเดียวที่เกาหลีเท่านั้น กระจายสินค้าทั่วโลกจากประเทศเกาหลี ราคาเป็นมิตร เข้าถึงได้ทุกคน ปัจจุบันเจมมาได้ขยายสาขาไป 16 ประเทศทั่วโลกค่ะ อาทิ แคนาดา อเมริกา แอฟริกา รัสเซีย ไทย อินเดีย ญี่ปุ่น และมองโกเลีย เป็นต้น ปัจจุบันเจมมาโคเรียสาขาประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ตึก CS Tower ชั้น 15 ถนนรัชดาภิเษก ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ห้วยขวาง และสุทธิสาร โดยมีผู้บริหารประจำประเทศไทยคือ คุณซันเทคคิม คุณณัฐยาทองภู และอาจารย์วัชรพงษ์กลิ่นคง